เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้มาอยู่กับซูเปอร์แมนเม็ดส้มชื่อว่าโปซูเปอร์แมนนะครับ น้องคนนี้เนี่ยก็ติดเม็ดส้มซุปมาหลายซีซั่นมากๆนะครับ คือซูเปอร์แมนเนี่ยมันเป็นฮีโร่หก skill นะทุกคน เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้ skill play สูงมากนะครับ และตัวนี้นะครับจะเน้นไปที่ปุ่มอนาล็อกเดินนะครับ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์น้องคนนี้กันนะครับ ว่ามีเทคนิคการเล่นซูเปอร์แมนยังไงนะครับ การ combo การออกของแล้วก็การเดินเกมนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับผม เล่นซุปไปทั้งหมด สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม เกมอัตราชนะ หกสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูเซต rune item พลังแฝงของซูเปอร์แมนอันดับหนึ่งกันนะครับ เริ่มที่ rune ก่อนเลยนะครับ คลิปนี้เป็นซูเปอร์แมนตำแหน่ง offlane นะทุกคน rune สีแดงก็จะใช้เป็น Onslaught สิบ เม็ดนะครับ สีม่วง Assassinate สิบ เม็ด ส่วนสีเขียวก็จะเป็น Dragon Claw สิบ เม็ดนะครับ ใช้เป็น rune เจาะเกราะร้อยนะครับ พลังแฝงที่น้องเขาใช้นะครับก็จะเป็น Fearless Wanderer นะครับ หรือเรียกว่าพลังแฝงผีเสื้อนั่นเองเนาะ ดูทางด้านไอเทมนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นรองเท้ากัน ซี ซี เกราะโอดินวิล ไกอา ล็อกชิล Shield of the Lost แล้วก็ปิดท้ายด้วยเกราะเกิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของน้องโปซูเปอร์แมนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซตแทงล้วนตำแหน่ง offlane นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าตัวกันเลยนะครับ Gas Top Up บริการรับเติมเกม อาร์ โอ วี ที่ปลอดภัยและคุ้มค่ามากที่สุด เพราะใช้เพียง Open ไอ ดี การันตีด้วยยอดผู้ใช้งานกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ทั้งรวดเร็ว ปลอดภัย ไร้ refund นอกจากนี้ยังมีบริการรับเติมเกมอื่นอีกมากมาย อย่าลืมนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ เอาละครับ และตอนนี้เรามาอยู่กับน้องโปซูเปอร์แมนแล้วนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมโปรซูเปอร์แมนนะครับชื่อเล่นชื่อพลครับอายุสิบเจ็ดปีครับ
โอเค ก็เป็นฮีโร่ที่ไม่ค่อยได้พบเจอใน rank ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะใช้ skill play เยอะมากนะครับสำหรับตัวซูเปอร์แมนนะ โอเค เรามาคำถามแรกเลยนะครับ ทำไมน้องพลถึงชอบเล่นซูเปอร์แมนครับผม
เพราะว่าไปเจอคลิปใน TikTok ครับก็คือช่องของนกเหล่านั่นเองก็คือแบบเห็นเขาเล่นโหดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอยากเล่นตาม
อืมก็เป็นแบบมีอาจารย์เหล่าเป็นไอดอลนะ
ใช่ครับ
เอาล่ะ และเกมนี้ส่งมาอยู่ใน rank Supreme กี่ดาวครับ
ประมาณเจ็ดสิบสี่ดาวครับ
เป็นตำแหน่งอะไรครับ
ตำแหน่ง offlane ครับ
เป็นตำแหน่ง offlane เนาะ แทงล้วนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับแทงล้วนรุนจ่อลอยครับ
อ่า แทงล้วนเจาะร้อยนะครับ เอออยากรู้ว่าเกมไหนเนี่ยควรหยิบซุปมาเล่นครับ
เกมที่มีตัวขาตายเยอะๆเช่นเกมนี้ครับมาเกงก้าป่า
อ่า มากังก้าป่า มาแหวกเลย
ใช่
อ่ คิดว่าสไตล์การเล่นของเราเป็นสไตล์ยังไงครับ
ส่วนมากก็ส่วนมากแยกดันครับแล้วก็เติมน้อยมาก
ส่วน
ส่วนมากจะทำเลนมากกว่า
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทำ wave เนาะ อันนี้ก็เป็นตำแหน่ง offlane นะครับ เริ่มแรกเราก็จะอัพหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับอัพหนึ่งนำครับ
อยากรู้ passive แล้วก็ skill ของซูเปอร์แมนครับผม
passive ของ Superman ก็คือเวลาเราอยู่ใกล้ศัตรูอะ passive เราจะเด้งครับและทำให้เราวิ่งไวขึ้น วิ่งไวขึ้นนิดหนึ่งแล้วก็ skill หนึ่งก็คือเป็นการเป่าน้ำแข็งออกไปครับก็ทำให้ศัตรูติด slow ครับแต่ถ้าเป็นตอนบินก็จะเป็นการผลักศัตรูไปอีกทีหนึ่งแล้วก็จะฉีดเลเซอร์ครับแล้ว skill สองก็คือกดแล้วเราจะวิ่งไววิ่งไวขึ้นนิดหนึ่งครับแล้วก็จะทำให้เราแบบขึ้นเครื่องได้ไวขึ้นแล้วถ้าเป็นตอนบินก็จะเป็นการกระโดดไปข้างหน้าเพื่อกระทุ้งครับทำให้ศัตรูติด stun ศูนย์จุดห้า วิ ulti ก็คือเป็นการกดเพื่อทำให้ recharge เราไวขึ้นครับทำให้ถ่ายถ่ายได้รัวๆ ulti ตอนบินก็คือเป็นการแบบยังไงอะถ่ายเป็นถ่ายหมู่ใช่
อ่าว่าศาสตร์นะครับ
ศาสตร์
เอ่อ ตัวเนี้ยมันจะเป็นฮีโร่หก skill นะครับ แล้วก็มันต้องใช้ปุ่มอนาล็อกเยอะมาก มันมันต้องใช้อนาล็อกบังคับทิศทางในการไถนะครับ คือเราจะตีย้ำๆไม่ได้นะครับ ถ้าถ้าตีย้ำๆเนี่ยก็จะเล่นตอนที่กด ulti เนาะ
ใช่ใช่
อ่า ก็จะใช้นิ้วโป้งข้างซ้ายเยอะมากนะครับผม
ใครที่ฝึกใหม่ๆก็พยายามบังคับนิ้วโป้งให้แบบคล่องๆจะได้แบบใส่ถนัด
ยิ่งช่วงตอนดักพุ่มนี่โอ้โห ถ่ายไปถ่ายมานะ <laughs> พุ่มเล็กๆอ่ะ วนไปวนมาวนไปวนมา อ่า ตรงนี้ก็เสียมังกรนะครับ ต้นเกม
โดนจีน่าดัก
แต่เป็นมากังก้าป่านี่ก็ต้นมากเลยนะ
ใช่
อ่า แล้วก็อยากอยากรู้ตัวชนะทางกับตัวแพ้ทางครับ มีตัวอะไรบ้าง
ตัวชนะทางมันมันไม่ตายตัวครับก็คือแบบมันจะชนะพวกแบบตัวฆ่าตายอะไรตัวที่แบบหนีหนีไม่ค่อยได้อะจะโดนซุปไข่อืมตัวแพ้ทางก็จะเป็นพวกถ้าเจอ fighter ด้วยกันอะไรเงี้ยก็จะเป็นพวกฟอร์เรนยีน่าแพ้เกือบทุกตัวเลยครับ
อืม
ใช้ใช้ skill play อะไรอย่างงี้สู้กันแต่จริงๆตัวมันแพ้แพ้ทางหมดเลย
ตัวแพ้ทางค่อนข้างเยอะเนาะ
ใช่ครับ
ซุปนี่ก็จะเก่ง teamfight เติม fight ไว
ใช่ครับมันเก่งมันเก่งใน fight มันไม่เก่งหนึ่งหนึ่ง
อ่ะจะไม่ค่อยเก่ง trade lane นะครับ เติมไวมาก
เน้นเติมอะไรอย่างงี้ช่วงต้นเกมก็จะเคลียร์ wave ไวด้วย
ก็จะเน้นเคลียร์ wave ไปแล้วก็รีบลงไปช่วยเพื่อนเนาะ
ใช่เน้นไปเติม
ไป fight ให้ทัน
ช่วงต้นเกมต้องไปเติมบ่อยๆครับแต่ถ้า late game ก็นั่นแหละรอรอจังหวะ
อ่าช็อตนี้ก็ต้องขึ้นไปรับบนนะครับ ถ้าไม่รับบนป้อมแตกแน่นอน สี่นาทีละ
เมื่อกี้จะไปช่วยแต่ไม่มี ulti ก็เลยถอยดีกว่า
อ่าแล้วก็อยากรู้เทคนิคการเล่นครับ เทคนิคการเล่น Superman ของน้อง มีเทคนิคอะไรบ้าง
ส่วนมากเขาจะเอา flicker กันไปนะครับแบบเปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยแบบ เปิดมาให้เพื่อนเล่นอะไรอย่างเงี้ย flick ไถ่มา
อ่าฮะ
แต่ตันเอา sprint มาครับก็เลยแบบไม่ได้ flick
แล้วเราถนัดอะไรมากกว่ากันระหว่าง flick กับ sprint
flicker ครับ flicker มันจะแบบทำให้เล่นง่ายขึ้น
แล้วพี่อยากรู้ว่าทำไมเกมนี้เราถึงเอา sprint มาครับ
ว่า มันมีตัวฆ่าตายเยอะครับเช่นมาลอดกับไอ้เก่งก้าอย่างเงี้ยไวโอไวโอก็ถือว่าเป็น
อ่าใช่ใช่ไวโอ
ฮีโร่ที่แบบหญิงอะ
ถ้ากิ้งรอบหนึ่งแล้วแบบตัวมันก็ขาตายอ่ะ ต้องรอ skill รี
ตอนนี้ไวโอเลตไวโอเลตเป็นลูอี้เมส้มด้วย
ตอนนี้ อ่า ก็คุณคุ้นชื่ออยู่ เคยออกช่องพี่ด้วยคนนี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่
<laughs> แล้ว skill skill หนึ่งเนี่ยเราก็จะเน้น up ทุกเกมเลยใช่ไหมครับ up นำ
ใช่ครับใช่อัพนำ
ไอ้ที่ขึ้นเลขหนึ่งกับเลขสองนี่คือใช้ได้รัวใช่ไหม
ใช้ได้ ใช้ได้สองครั้งครับก็คือฉีดหนึ่งทีปุ๊บแล้วก็รอสัก
อ๋อ
วิหนึ่งแล้วก็ใช้ได้อีก
อ๋อ แต่ถ้าถ่ายก็ถ่ายได้เรื่อยๆ
ใช่
อย่างนี้นี่เอง เอ่อ ข้อดีของซุปออฟแทงล้วนเนี่ย มีข้อดียังไงครับ
ก็คือมันจะตายยากมากๆก็คือถ้าเจอ พวกแบบลิงอย่างเงี้ยก็คือลิงไม่สามารถสู้ได้เลย
ลิงเบิร์ดไม่ตายเนาะ
ลิงเบิร์ดไม่ตายแล้วก็ซูเปอร์แมนสามารถเอาคืนได้ด้วย
อ๋อ ก็
ถ้าเจอฟอร์เรนก็ฟอร์เรนก็เอาลงยากอยู่ถ้าเป็นซุปแทงถ้าเป็นดาซุป damage ก็จะแบบตายง่ายถ้าโดนฟอร์เรนดักหรือยีน่าดัก
ตายง่ายแต่ก็แลกมากับ
จะตาย
damage ที่แรงขึ้น
ใช่ครับ
อันนี้เราออกเป็นแทงล้วน damage ก็มาจาก rune เลยเนาะ
ใช่ครับเน้นเน้นรุนแรง รุนจอลอย
ส่วนพลังแฝงเราใช้กี่แบบ พลังแฝงที่เราใช้
ใช้อยู่ สามแบบครับก็คือเป็นผีเสื้อกับ ขนมชั้นก็คือเขาเรียกว่าอะไร
อ่า ขนมชั้น อ่าพี่ก็จำชื่อไม่ได้ละ นี่มันเป็นชั้นๆละ
นั่นแหละ
อ่า
ใช่ แล้วก็ ไอ้พลังแฝง damage อะ
Curse เหรอ
โฮลี่ทันเดอร์
อ๋อ Holy Thunder Holy Thunder นี่ถ้าให้พี่เดาก็เล่นกับ
ใช่
damage ล้วนปะ
ใช่ใช่ ซูเปอร์แมน damage ล้วนก็คือแบบ กระทุ้งทีเดียวตาย
โอ้ เอาไว้แบบไล่พวก carry เนาะ
carry ใช่แต่ต้องเข้าดีๆนะถ้าถ้าแบบเข้ามั่วก็คือตายเลย
เขามัวก็ซีไงแก่นะครับ เออแล้วก็ item ที่ fix สำหรับซุปมี item อะไรบ้างครับ
ซุปแทงค์หรือซุป damage
อ่า เป็น เป็นแท้งก็ได้ สอง สองสายเลย สองสายเลย
ก็คือโอดินกับไกอาครับเพราะมันทำให้เราวิ่งไวขึ้น
อ่า ก็จะเป็นโอดินเนาะ ซึ่งไอเทมชิ้นนี้เนี่ยซูเปอร์แมนใช้คุ้มมากนะครับ เวลาโดนตีก็จะได้วิ่งไวขึ้น อ่า ไอเทม signature เลยนะครับ ไอเทมนี้ อ่า ส่วน damage
damage ก็จะเป็นโบเคนโอดินแล้วก็ดาบแดง
โบเคนโอดินวิล แล้วก็ดาบแดง
ดาบแดงถ้ามีสามชิ้นนี้ก็คือแบบซูเปอร์แมน damage ก็จะเล่นง่ายขึ้น
อ่า ก็เป็นเจาะเกาะได้ได้เกาะด้วยแล้วก็ damage ครบสูตรเลยสามชิ้น
ใช่ครับแต่เกมนี้ก็คือแบบเกมตามมาก
อ่ะเกมตามนะครับ ก็ถือว่าก็ก็ดีนะ เกมตามแล้วได้ความรู้ดี ตอนนี้ตรงนี้เราเราไปเสียเปรียบยังไงครับ
ก็คือเหมือนเราทำเกมกันไม่ได้ป้าแทงเราอย่างเงี้ยคือเหมือนเข้าผิดจังหวะกันก็คือแบบ
อืม
อะไรก็เลยเสียบแบบ
teamfight ฝั่งเราสู้ฝั่งเขาไม่ได้เนาะ
ใช่แล้วมาเกงก้ามันเริ่มเกิดตอนนี้ก็เลยต้องเอาเอาหน่อย
อ่ะมาแล้วครับไถเลย เป็นมากังก้าป่านะครับ
ใช่
โอกาสรอดน้อยมาก
มัน เขาเดินแหลมมากเมื่อกี้
เออพี่อยากรู้วิธีการการเข้าไฟอย่างเงี้ย คือเราจะเข้ายังไง
ถ้าถ้าเป็นซุป sprint ก็คือเดินเดินไปแล้วก็ sprint ไปด้วยแล้วก็ ulti ไทยกลับมา
อ๋อแบบ
ถ้าไม่โดน stun
กด sprint ตอนที่เรากำลังบินอยู่เหรอ
ใช่
กดก่อนเลย
กด sprint กดเลยกดเลยแล้วเราก็เดินเดินไปหาศัตรูแล้วก็เดินไทยกลับมา
ถ่ายนี่ ulti ศาสตร์เลยปะหรือว่า
ใช่ใช่ ulti ศาสตร์เลย
ulti ศาสตร์แล้วก็วิ่งไปวิ่งไปข้างหลัง
ใช่ครับ
แล้วก็อนาล็อกกลับหน้ามาแล้วก็กดตี
ใช่
ตัวมันแบบ คือถ้าเล่นแรกๆอ่ะเล่นยากนะพี่ว่า
ใช่
มันไม่เหมือนฮีโร่ตัวอื่นอ่ะ ต้องต้องใช้ให้ดีนะครับ
ครับ
มีมีมีเล่นแรกๆแล้วแบบ ulti ตกเครื่องปะ
มีมีมีเยอะช่วงแรกๆอ่ะ
แบบว่าเอ่อ stack stack อ่าเขาเรียกว่าอะไร stack พลังงานยังไม่เต็มแล้วไปกดตีคือแบบมันก็จะโหลดใหม่เลยเนาะ
ใช่มันก็จะเป็นการต่อยศัตรูแทนอะไรเงี้ย
ก็ถือว่าเสียจังหวะไปเลยนะครับ
ใช่ครับ
โหแล้วแบบ
จังหวะนี้ถ่ายเข้าบ้าน
ไถมากังก้าเข้ามานะให้ป้อมช่วยตีเสียไปสองทางแล้วนะครับอันนี้จะสามทางด้วยหรือเปล่า
สามสามตอนนี้สามทางเลย
สามด้วยนะสิบเอ็ดนาทีโอ้โหถือว่าหนักหน่วงเลยนะครับ
ยำเย่
เกมนี้ที่เราที่เราขึ้นเป็นดาบวีคมาเนี่ย
เพราะว่าเราเจอมาแล้ว
เราเอา อ๋อเจอมาลอด
ถ้าออกล็อกชิวมาก็โดนปาดเข้าอยู่ดี
อืมอืมใช่ใช่ใช่มาลอดมันทูดาเมจมาลอดก็ปาดหมูเลยนะครับ
ตรงนี้เพื่อนเล่นก็เอาเลย
อ่าดีเลยโหเกมนี้ชอบมากสามทาง
แต่ตรงนี้เหมือนจะกลับมาได้แต่จริงๆจบได้นะถ้ายีน่ามันไม่เคลียร์ creep ก่อน ยีน่าเล่นเป็น
อืมก็ เจอคนเล่นเป็นเนาะ พี่เห็นตั้งแต่ช่วงต้นเกมแล้วดักพุ่มดักอะไร
ใช่
อ่า อันนี้ก็ไถมาให้เพื่อนนะครับ ได้มาสองอุ้ยเหมือนเขามาตายทีละตัวสองตัวเลยเนี่ย
ใช่จังหวะนี้จบได้ถ้ายีน่าไม่เคลียร์ ยีน่าฟิกมาเคลียร์
สาดทีเดียว creep หมด wave เลยนะครับ
หมด wave เลยอะ
<laughs> ก็ไม่มี creep เนาะ มาหลอดเกิดด้วย เรียบร้อยครับแบบนี้ ยุยตายไปก่อนเลย
ต้องถ่ายต้องเซตใหม่
โอ้มาหลอด จะว่าไปเกมนี้มาหลอดก็ชนะหลายตัวอยู่นะเนี่ย
ใช่ตัวลงตัวโล่อย่างเงี้ย
โอ้โตโร่นี่ หวานเจี๊ยบเลย ปาดได้เรื่อยๆนะถ้ามีแบบดาบแดง
โดนปาด
อ่า late game มาน้องเขาก็เริ่มถึกแล้วนะครับ เพนโดนอีก อันนี้ก็จะ ไปวัดไฟก๊อตเนาะ
ใช่ครับ จังหวะนี้เขาพลาดนะ
มาหลอดพลาดนะครับ ขาตายก็
ถ้าผิด
ไถเข้ากำแพงเฟนิกก็ยิงฟรีไปนะครับ เริ่มกลับมาแล้ว เริ่มกลับมาแล้ว อ่าเจอไวโอกระทุ้งไปก่อน
ใช่
อ่าเวลาเราเจอพวกตัวบางๆ เราก็จะแบบในร่างบินจะ skill สองเข้าไปก่อนถูกไหม
ใช่ครับ
ไปต่อต่อแล้ว
กระโดดเข้าไป
แล้วก็ลมหายใจสุดครู
สุดโปรถ้าเป็นสุด damage ก็เกือบตายอะถ้าเป่าอะ
ซุป damage นี่สอง skill carry ครึ่งหลอดไหม
ใช่ใช่ แต่ถ้าแบบเลือดครึ่งหลอดอยู่แล้วก็ตายเลย
อ่าอันนี้ไวโอเสีย flick แล้วครับ ก็เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อย
มาหลอดก็ช่วยไม่ได้ครับ มาหลอด แล้วไวโอนี่ โอ้โหเขามาคนเดียวเลยนะช็อตเมื่อกี้
ใช่มันวัดใจอ่ะ
อันนี้ก็ใจเกิน
<laughs> ยิงมาเลย
เอาละครับ fight ที่ไม่มี carry นะครับ โอ้โหแต่ว่า ยีน่าก็เคลียร์ได้อีกแล้วนะครับ
ยิง ตัวนี้เล่นเป็น
ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นเกาะเกิดเนาะอันนี้ก็จะรอเล่นพร้อม wave ล่างนะครับ เปิดก่อนหรือเปล่าอันนี้ เข้าไปกระทุ้ง
ถูกมัน
skill หนึ่ง แล้วก็รอนะครับ
ออกมา
มารอช็อกแล้ว ช็อตนี้โอ้แต่ว่า skill ulti เนี่ย บางทีแบบระยะไม่น่าถ่ายได้มันก็แบบ ถ่ายมาได้นะ
ได้ได้ได้ skill มันแบบกว้างมาก
แต่ก็ต้องแบบ ถ้าจะตัดสินใจเล่นต้องใช้ประสบการณ์เนาะ
นี่
ulti
ใช่ใช่
มันมันมันจะรู้จังหวะเอง อ่าก็
แล้ว
สามทางพลิกกลับมา fight เดียวนะครับไม่มันเหมือนแบบ snowball เรื่อยๆอ่ะอีกฝั่งเขาเข้ามาตายทีละตัวเนาะ
ใช่เหมือนเริ่ม late เขาเริ่มสู้ไม่ได้เลยเขาเดินมาตายทีละตัวด้วย
ก็จะสังเกตได้ว่าตั้งแต่ Dark นะครับ carry มาโดนก่อน fight เสียเลย อ่าก็เป็น sup off อ่าแทงล้วนเนาะก็ถือว่าน่าเล่นมากนะครับ เอาละมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ อยากให้น้องพลฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับผมมีช่องทางไหนบ้าง
มี TikTok อย่างเดียวเลยครับก็คือช่องโปร Superman ครับ
ก็เป็นช่องโปร Superman เนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องชายมากๆนะครับที่มาให้ความรู้แก่คนดูช่องพี่นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมสัมภาษณ์เม็ดส้มคนไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ